แรกของการจัดฉากนะคะ ต้องดูว่าตรงไหนเป็นผิวที่แสงตกกระทบเนาะ ตรงนี้คือไม่ตกนะคะ อ่า แต่ว่าตรงนี้ได้เนาะ แล้วเราก็มาดูพ็อปกันว่าจะใช้ตัวไหนนะคะ อันนี้แป้งก็สั่งจาก Shopee เนาะ ได้เลย แล้วเราก็รอเวลากันค่ะ นี่ ตอนนี้นะคะ ห้าโมงตรงก็แสงตกกระทบตรงนี้พอดีเนาะ แล้วเราก็มาดูตัวของสินค้าค่ะ ว่า
Get kick.
จริงๆเนี่ยสินค้าของเราเป็นสีอะไรนะคะ แล้วเราค่อยมาเลือกพ็อปเข้าอีกทีนึงเนาะ อ่า แกะออกมานะคะ สินค้าเราเป็นสีชมพูนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราก็ไปหาพ็อปสีชมพูกันนะคะ นี่ ตอนนี้แป้งก็ได้แล้วนะคะ เป็นผ้าขนหนูนะคะ สีชมพูเหมือนกันเลย แล้วก็เป็นกล่องขนมนะคะ ที่เก็บไว้ อ่า แล้วเราก็ลองมาจัดดูค่ะว่าตรงไหนอยู่มุมไหนแล้วได้บ้าง ไม่ได้บ้างเนาะ ก็พยายามขยับขยายค่ะ เดี๋ยวมันก็จะลงล็อกเอง อืม เนาะ ก็ลองแบบจัดจัดจัดดูนะคะ ตรงนี้ได้ตรงนี้ไม่ได้นะคะ ก็ให้ระวังเรื่องแสงเนาะ เพราะว่าแสงตกกระทบเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นของตัวหนังสืออะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะคะ ต้องลองจัดนะคะ ถึงจะรู้ว่าโอเคไม่โอเคเนาะ มุมนี้นะคะ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ดึงแสงขึ้นนิดนึง เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้าถ่ายในมือถือเนี่ย จะเห็นหน้าตาเป็นประมาณไหนนะคะ ต้องจัดประมาณไหนเนาะ คือตอนที่เราเปิดมือถือเนาะ ให้แบบเป็นสี เป็นตารางอะค่ะ เป็นตารางของกิจในมือถืออะ ให้เป็นช่องช่องช่องก่อนเนาะ อ่า อ่า แบบนี้นะคะ ก็ ลองอัดให้ดู
Get kick.
แล้วก็พยายามหา position ของภาพ คือให้จุดตรงกลางอะ มันไปอยู่จุดของเส้นขอบอะค่ะ ตรงตารางตรงขอบขอบมุมมุมอะนะ ให้มันเด่นขึ้นมาเนาะ สังเกตไหมคะว่าสีของตรงใบไม้แล้วก็สินค้าจะไม่ค่อยเลยขอบลงไปเนาะ ก็ลองถ่ายมุม สี่สิบห้า องศาบ้าง เก้าสิบ องศาบ้างนะคะ ภาพถ่ายบ้างวิดีโอบ้างเนาะ ก็จะประมาณนี้ คือแสงตกกระทบแต่ว่ายังเห็นตรงหนังสือเนี้ย อันนี้ได้นะคะ